สำหรับหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ คนนี้บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวหวานใจก็คลั่งรักไม่หยุดเลยนะคะ ซึ่งก็โพสต์ทั้งรูปแล้วก็คลิปวิดีโอให้ได้ดูกันแบบไม่ขาดสายเลยละค่ะ คลั่งรักสุดๆค่ะสำหรับเต๋าเศรษฐพงศ์ที่ตั้งแต่แฟนสาวติ๊กกี้วิลาสินียอมให้ลงรูปเปิดตัว เจ้าตัวก็ได้โพสต์ทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปวิดีโอแบบไม่เว้นวันเลยทีเดียวนะคะ งานนี้เต๋าเขายอมรับเลยบอกว่าตอนนี้คลั่งรักสุดๆ แถมเดี๋ยวนี้แฟนสาวก็ยังดูท่าว่าจะฮอตมากกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าไปไหนก็มีแต่คนมาขอถ่ายรูปเธอ ส่วนเรื่องการแต่งงานเนี่ยก็มีคิดคิดไว้บ้างแล้วแหละ แต่ตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าติ๊กกี้จะบอกเอาไว้ว่าไม่มีทางเซอร์ไพรส์เธอได้ค่ะ
ดีมากเลยครับ
คือตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่เปิดตัวมามันเหมือน
คลั่งรักหรือเปล่า
มันปลดล็อกแล้วเราก็กลายเป็นแบบว่าสามารถลงอะไรแบบ สะบัดฉ่ำเลย
อ่าใช่ตั้งแต่เขาอนุญาตให้ลงแล้วเราก็ลงแหลกเลย
เออ
เออ
เออแล้วก็ถ่ายคลิปเขาลงเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขา
เออ
นี่เขาเป็นแบบว่าก็มีแฟนคลับของเขานะเขาจะทำเน้นแนวพวกกินอะไรเงี้ย
เออ อ่าไปใส่
อ่า
เออกินอะไรนะล่าสุดกินคุดคัดเหรอคุดคัดโอ้โหยอดวิวเยอะกว่าผมอีกอะ
กิน เออ พุทธัก เออ
เออเอา
สิบกว่าล้านแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
เขากลายเป็น influ ไปแล้ว
เออเขาแซงผมไปแล้วรับงานเองแล้วตอนนี้
ในไหนใน TikTok เนี่ยเหรอพี่
อ๋อเหรอ
ใน TikTok ครับใน
เต๋า
TikTok เขาเป็นเล่น
อ๋อ
TikTok ทำคอนเทนต์ลง
คือตอนนี้แฟนเรากลายเป็น
TikTok
influ
จ้าสายกินสายเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่งงานนะ
เออ วัยเราวัยเรามันก็ได้แล้วนะพี่เต๋านะ
ใช่จริงๆก็ใกล้แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังอยากก็มีคุยกันเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกทันทีเลย
เออน่าจะอีกสักปีสองปีไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้ผมก็สามสิบสามแล้ว
เออ
คลั่งรักจริงๆด้วยยังไงรอข่าวดีเลยนะคะ